ดินเดือนแดงที่แท้ต้องคนอีสานเที่ยวหาปลาเป็นอาหารแต่แล้วต้องเรือปลา จึงว่ายข้ามทะเล ไปถึงทวีปโลกกลาง ออกลูกเป็นเอา
เราใช้คนจุดไม่เกินสี่คน
โอ้จุดน้ำกันบัดเดี๋ยวบาดนี้
ลูกพี่น้องลูก รีบ หมุนหนึ่งรอบแล้ววิ่งเลยนะครับหมุนหนึ่งรอบแล้ววิ่งเลย เราอนุญาตให้หมุนบั้งไฟได้นะครับบั้งไฟสิบล้านนี่ สั้นๆห้างมันสิห้างนะครับห้างมันสิห้าง
หมุนเต็มที่แล้วครับ พร้อมที่จะ ทะยานขึ้นแล้ว ครับเข้าบังเกอร์ด้วยนะครับเข้าบังเกอร์หน่อยนะครับ
เข้าบังเกอร์ด้วยรักษากติกานะครับ
เข้าบังเกอร์ด้วยนะครับ
เราให้ เสียครับสมัยไม่มีเสียเนี่ย ย้อนยุคนะ
ขึ้นแล้วครับทะยานขึ้นแล้วโอ้โห สุดยอดของความสุดยอดเรามาลุ้นว่าร่มจะกางไหม ขอให้กางสมบูรณ์
โอ้ยลุ้นเต็มที่ ลุ้นเต็มที่
ลม
แล้วก็ลุ้นเต็มที่
ลมไม่ออก ลมไม่ออกออกแล้วออกแล้ว
โอ้
ชุบชุบ
ย
ชุบโอ้
เริ่มบอกอยู่นะครับจะถึงดินก่อน
เขาจะได้ดูนะครับต้อง คุณตาครับคุณตาอย่าล้ำเขตเข้าไปคุณตา อย่าไปกับช่างบั้งไฟคุณตาถอยมาครับ
ปลอดภัยแน่ๆแค่ปฏิบัติตามกติกาอันนี้เป็นความคาถาของท่าน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพท่านคุณหมอบุญตาปักไข่หังนะครับให้มา
ขอบ
คาถาคำนี้
ขอบคุณ คุณบุญ ว่า บอกว่าผู้ยิ่งให้ยืนเบิ้งอยู่บ่เนี่ย
ราคาคุย ถ้าขึ้น อีกหกสิบปีนั้นจะทำหกสิบล้านโดยไม่อาศัยเงินจากเทศบาลจะเอาเงินคนที่เงินผู้เฒ่าของชาวค่ายทำเอง
ใช้คนจุดสี่คนนะครับ
จุดแล้วครับใช้ผู้จุดสี่คน แลนออกมาเด้อขับรุน โอ้โห ให้โอกาสหมุนได้นะครับนี่คือบั้งไฟแต่ละนั้นหมุนแล้ววิ่งออกมาเลยนะครับ
เข้าบังเกอร์ด้วยนะครับ
เข้าบังเกอร์ด้วย เข้าบังเกอร์ด้วย ของชอบ ของข้าบุรพานะครับ เกียร์สอง เกียร์สามครับขึ้นไปสามโอ้โห เกียร์เจอแล้วครับ เกียร์สามขึ้นแล้วเกียร์สาม
โอ้ยขึ้นคือเมื่อยแท้เมื่อยไตขอนบ่เหรอ เมื่อยเด้ข่อยเบิ่งบังไฟเมื่อนี่ ข่อยดันซอย
เริ่มการสมบูรณ์นะครับ
ลมบ่อ้วนปานใด
กลางหรือยังครับคุณว่า ความยาวหกเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางหกนิ้วครึ่ง สูดินประสิวฐานสามคือเก่า ทำเพิ่ม อยู่เรื่อยบอกว่างานนะครับผู้จัดทำทีมงานศิษย์ช่างวันชาวนาคายทุกคน ทีมงาน บุคคลที่มีความสามารถกินเบอร์รี่ในวันละเจ็ดกระป๋อง โดนมาแล้วครับธงเขียวขึ้นแล้วโดนเข้าไป โดนก็คือ เครื่องคอมพิวเตอร์ไร้คนขับ ไปอยู่ใกล้ที่สุด แจกไม่เป็นยังไงก็พอใจ ธงเขียวขึ้นแล้ว เราจะให้ ผู้จุดไม่เกินสี่คนให้สัญญาณไฟนะครับ หมายความว่า สิทธิ์ช่างวัน พร้อมที่จะจุดณบัตรต่อต่อไปนี้ ความยาวหกเมตรจุดแล้วครับเส้นผ่าศูนย์กลางหกนิ้วครึ่ง ครับ ราคาคุยสถิติ
หมุน
เอาที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับเข้าแล้ว เข้าแล้ว
เข้าลึกแล้ว สุดยอด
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 เมาได้นะครับมาจากสั้นละก็รอดูว่าต้องร่มจากการสมบูรณ์หรือไม่ โอ้โห ครับเยี่ยม
ขอเสียงปรบมือให้กับตะไลสองล้านสี่ช่างวันนะครับผม
โดยการควบคุมของท่านนายกพิโรจน์บุญรักษ์ครับ ร่มกลางสมบูรณ์ไหมครับ
ล่มกลางแล้วยังครับ ล่มกลางสมบูรณ์
กลางสมบูรณ์ด้วยก็รอดูเวลาเป็นทางการ
โอ้โห ท่านผอ.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยกนิ้วเลยนะครับ
ครับกรรมการแจ้งให้ท่านผู้ชมแหงนดูด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมแหงนดูบั้งไฟด้วยนะครับ
โอ้โหโอ้โห
แหงนดูบั้งไฟด้วยนะครับ
ครับ ส่วนมากบั้งไฟ จังแล้ว คนเสมอต้นเสมอปลายเนาะแสดงว่ามันเป็นเขาเรียกว่าทรงกระบอก เออ ซาถ้าเหลาไม่ล่ะเสมอต้นเสมอปลายเขาเรียกว่าทรงกระบอก ผู้ใหญ่ทิ้งกับจังสัตว์ตัวผู้ใหญ่คนกลางบ้าน ธงแดงยังขึ้นอยู่นะครับ ธงเขียว ยังไม่ขึ้น เราจะทำความกว้างหกนิ้วครึ่ง สูตรอินเตอร์ซิลหนึ่งสองสามกดกบตัวน้ำ หนึ่งสองสามจุ่ม ผู้จัดทำทีมงานซุ้มกิ่งทอง ผู้ให้การสนับสนุนเทศบาลชุมชนวัดกกต้องหมู่สิบเอ็ดผู้ใหญ่คิงคนกลางบ้านเสียอ้ำเจ๊ใบหม่อน สถิติปีที่แล้วมาที่สามมีบั้งไฟอยู่สามบั้ง ลาคาคุยปีนี้ผู้ใหญ่คิงจะจุดเอง ช่างพันนีรับประกันครับ
กระโดดตบแล้วครับ
อ๋อหอ
แสดงถึงความพร้อมผู้ใหญ่
จะทำอยู่ที่หนองอ้าน
ผู้ใหญ่คิงนั่นน่ะกระโดดตบอยู่น่ะ
ผู้ใหญ่คิงอยู่ว่า
ผู้ใหญ่ที่มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษผู้ใหญ่แคปซูล
ครับน้ำเพิ่นก็บ่เป็น เม็ดเพิ่นก็บ่ต้องการ วิ่งเลยครับวิ่งแล้วครับวิ่งแล้วมาเลยครับ
จุดแล้วก็หมุนหมุนแล้วก็ให้เข้า
ไม่ต้องไป ครับหมุนแล้ว
เข้าเข้าครับ
เราอนุญาตให้หมุนสองรอบแล้วกลับเลยนะครับ
พอแล้วฤาษีหน่อยพอแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาพ่อพ่อฤาษีน้อยมา นี่แหละครับเสียงกัปนา สื่อความหมายว่าความยิ่งใหญ่ของบุญบั้งไฟตะไลสองล้าน ตะไลสิบล้านและตะไลล้านเราจะรอดูว่าล่มกลางสมบูรณ์หรือไม่ต่อไปครับ
ทุกคนต่างจ้องมองไปที่บั้งไฟของซุ้มกิ่งทอง
โอ้โห เสียงปรบมือให้ว่าล่มกลางสมบูรณ์
เสียงปรบมือเกลียวกราวให้กับซุ้มกิ่งทองอีกสักครั้งหนึ่งครับผม
ขอเสียงปรบมือด้วยครับอวัยวะอะไรที่มนุษย์ต้องการให้ใหญ่ในร่างกาย เขาเฉลยออกมาว่า
นม ให้ห้าสิบสี่คะแนน
โดยที่รักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของท่าน
ครับถ้าคิดว่าอยู่ใกล้ก็ให้ถอยมานะครับ
จุดแล้วครับท่าน จุดแล้วเราให้สิทธิ์ท่านหมุนบั้งไฟอีกสองรอบนะครับ ถ้ามั่นใจ ถ้าไม่มั่นใจท่านวิ่งออกมาเลยก็ได้
ถ้ามั่นใจก็ไม่ต้องหมุน
ครับ วิ่งออกมาเลยก็ได้นะครับให้สิทธิพิเศษนะครับ หมายถึงคำว่าบั้งไฟตะไลสองล้านทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า อีกเวลาคงไม่นานเราจะรอลุ้นนี่ เป็นลำดับหนึ่งต่อไปก็คือว่า ล่มจะกลางสมบูรณ์หรือไม่
สองล้านซ้ำนี้สิบล้านละซ้ำเลยพี่น้อง
โอ้โห ล่มกลางสมบูรณ์นะครับ
ออกไปเบิ่งอยู่บ่ครับ
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ยังมีสิทธิ์ตัดสินใจนะครับ ว่าท่านจะอยู่ตรงนั้นหรือท่านจะถอยออกมา
โซหรอปะ
พี่น้องทุกคนกำลังลุกขึ้น ท่านผู้ชมที่อยู่ป่ายางท่านจะนั่งอยู่ได้ยังไง
สิบล้านนะครับท่าน ไม่ใช่สองล้านนะครับท่าน
อีกสักครู่เราจะเห็นสัญญาณธงเขียว แต่ซึ่งปีนี้ ลำดับแรกของบั้งไฟตะไลสิบล้านได้รับเกียรติจาก
วัดมาหน้าเฮา เป็นหน้าเป็นตาเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นเสียงเจ้าเบิดป่ะ
เหรอไม่ค่อยประดังหมุนได้สองรอบ
เข้าครบทุกรูแล้ว
เข้าบังเกอร์แล้วนะครับหมุนแล้วไปเลยครับ
เข้าบังเกอร์ด้วยครับ
เข้าบังเกอร์เข้าแล้วครับ
หมุนแล้วครับลุยลุย
เข้าบังเกอร์ด้วยครับ เราจะไม่ประมาท เข้าแล้วครับรูที่หนึ่ง รูที่สอง
เกียร์หนึ่ง
รูที่สาม
เกียร์อ่อนจังหน่อยเด้อ
รูที่สี่ รูที่ห้า
เข้าบัง ที่อยู่สวนยางที่ดูบั้งไฟที่อยู่สวนยาง
ครับเบิ่งเอามาเบิ่งเอา
แงนดูบั้งไฟแงนดูบั้งไฟ แงนดูบั้งไฟ แงนดูบั้งไฟอย่าวิ่งเฉยๆแงนดูบั้งไฟ
ไม่เกินสองรอบ หมุนบั้งไฟนะครับถ้าไม่หมุนมันจะทำลายร้านจุดนะครับ พุบ พุบแลนเดอร์ซุ่มมาในจุดนะ แลนเดอร์
หมุนแล้วครับ
หมุนแล้ววิ่งเลยนะครับหมุนแล้ววิ่งเลย
เข้าหรือไม่เข้าครับคำดูก่อน
ไม่ต้องเหลียวหลังครับล้มแล้วคอน
แล้วก็ ควันขโมงแล้ว
ต่อไปนะครับว่าบั้งไฟนั้นเริ่มจะกลางสมบูรณ์หรือไม่
ปัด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  ครับแงนดูบั้งไฟด้วยนะครับเพื่อความ ล่มดูล่ม
รอล่มนะครับ ไม่กลางบ่
ล่ม
ล่ม
ล่มไม่กลางนะครับขอให้
ล่มไม่กลางนะครับ
ขอให้ดูบั้งไฟด้วยนะครับล่มไม่กลาง
ครับก็ดูนะครับดูบั้งไฟตะไลไม่ต้องวิ่ง
ไม่ต้องวิ่งนะครับดูดูแล้วค่อยๆเคลื่อนนะครับ ดูแล้วค่อยๆหลีกนะครับ
ให้แงน
ไม่ต้องวิ่งนะครับแงนดูแล้วก็ค่อยๆหลีก ครับ
ครับลงมาแล้วครับ ลงมาแล้ว ลง
หน้า